ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับเดี๋ยวผมนะ porsamp นะครับผมนะ วันนี้นะผมจะมาทำการสอนใช้นะครับ Discord Connect นะครับเป็น part ที่ 2 นะครับ อ่ะวันนี้ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของ Command และ Image นะครับ Image เนี่ยก็จะเป็นประมาณแบบว่าเป็นแบบเนี้ยครับแต่ผมเอาให้ดูนะ Image ก็จะเป็นในส่วนของแบบเดี๋ยวผมขอเปิดนิดนึงแบบ นี่แบบนี้นะครับผมนะ Image นะเขาจะเป็นแบบนี้นะ ผมก็มีโค้ดมาแล้วนะครับ ส่วนของ Image นะ ผมทำโค้ดมาให้นะครับ ก็จะเป็นโค้ดของตัวนี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวผมจะแจกไว้ด้านล่างนะครับ ส่วนการทำงานเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ การทำงานตัวนี้ก็จะมีในส่วนของแยกนะครับ แยกตัวแปรนะครับ ตัวแปรท้ายนะครับ อย่างแบบเรา%d ไว้ในช่องแล้วเราก็ตามด้วย player ID อะไรประมาณเนี้ยครับ แล้วมันก็จะมาโชว์แบบ ID อะไรประมาณเนี้ยในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็ส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการสร้างมันขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของการสร้าง EDM ขึ้นมานะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็จะ create ขึ้นมา แล้วก็เราก็ต้องมา set color มันต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการ set color มันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อความในช่องด้านล่างนะครับผมนะ อาจจะงงอยู่ว่ามันข้อความช่องด้านล่างยังไง ก็คือจะเป็นข้อความในช่องด้านล่างนะครับผมนะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการนะครับ ส่งไปในที่ห้องต่างๆนะ ก็คือห้องที่เรากำหนดอะไรเงี้ย แล้วก็ส่งตัวข้อความไป เอาง่ายๆคือตัวนี้คือตัวจบนะครับ เป็นตัวที่ส่งข้อมูลนะผมนะ อ่ะ จริงๆอ่ะมันมีลูกเล่นเยอะกว่านี้ ทุกคนต้องลองไปหาอ่านใน include ดูนะครับ ตัวนี้มันเล่นได้เยอะนะครับผมนะ อันนี้ผมเอามาแค่basic ไงง่ายๆ ให้ทุกคนได้เรียนรู้กันแบบง่ายๆนะครับผมนะ มาพอได้ฟังก์ชันแบบนี้ไปแล้ว ทุกคนคงสงสัยว่ามันจะใช้งานยังไงนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มใช้งานเลย อันนี้ผมจะทำให้มันนะครับ เปิดเซิร์ฟแล้วให้มันแจ้งข้อความมาที่ในส่วนของ Discord ของผมนะครับนะอ่ะผมก็เอาเลยอะไรอ่ะฟังก์ชันอะไรไอ้ปัก public อะไรที่มันจะเข้ามาที่ตอนเปิดเซิร์ฟก็ game mode in นะครับก็ game mode in ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ถ้าใครอยากใช้งานแบบนี้ได้ก็ต้องไปลง XAMPP CTL นะครับ ไม่ยากไม่ยากอันนี้นะ โอเค เมื่อใช้งานมา game mode in แล้วก็ให้ฟังก์ชันเริ่มทำงานเลยครับ ก็เป็นฟังก์ชัน image นะมาลงไปเลย ในส่วนขั้นตอนแรกตอนนี้ก็เป็นการกำหนด channel ID channel ก็มาจากตรงนี้นะครับ เหมือนคลิปที่แล้วเนี่ยนะ ตรงที่เราอยากอันนั้นนะ ID ห้องที่เราอยากให้มันลงนะ ผมก็จะให้มันลงห้องแชทนะ ผมก็คลิกขวาคัดลอก ID มา แล้วก็มาใส่เลยนะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหัวข้อนะครับผมนะ หัวข้อมันผมจะเขียนว่าสถานะเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์นะครับ แล้วผมก็จะใส่อีโมจิสีเขียวไว้ด้วยนะครับผมนะอีโมจิสีเขียว อีโมจิสีเขียว สีเขียว นี่นี่นี่อันนี้เลยนะครับผมนะ แล้วก็ส่งไปเลย แล้วก็ก๊อปตรงนี้มาเลยนะครับผมนะก๊อปมาได้เลย ก๊อปมาเลย ก๊อปมาแล้วก็วางเลยนะครับผมนะ วางไปเลย วางไปแล้วมันก็จะออกมาแบบนี้นะครับผมนะ โอเค แล้วก็มาในส่วนท้ายนะครับ ผมจะให้มันโชว์ขึ้นมานะครับ ว่าเซิร์ฟเวอร์เปิดออนไลน์นะครับ เซิร์ฟเวอร์เปิด เรียบร้อยแล้ว ร้อยแล้ว แล้วผมก็จะให้มันส่งเวลามาด้วยดีกว่า เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาฟังก์ชันเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ return time ป่ะผมจะไม่ผิด เดี๋ยวผมไปเอาจากสคริปต์เรื่องแมนซิ่งแป๊บหนึ่ง โอเค return time นี่ตัวนี้ เออไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับทุกคนผมขออนุญาตตัดคลิปไปหนึ่งเดี๋ยวผมไปหาฟังก์ชันแป๊บ โอเคครับ ผมก็ได้ฟังก์ชันของการ return ข้อมูลเวลามาแล้วนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันเวลานะครับ น่าจะมีกันทุกสคริปต์นะครับ ใครที่มันสคริปต์นะครับ อันนี้ผมก็ได้มาละ ผมก็กำหนดเลยนะครับ เดี๋ยวผมเลือกก่อน จะเอาแบบไหน ผมเอาแบบนี้ดีกว่า ละเอียดดี เอาแบบแรกเลยนะครับ 0เลย โอเค ก็จะได้แบบนี้ แล้วผมก็จะลองบิวแล้วเปิดดูว่ามันใช้งานได้หรือเปล่านะ แต่เรามันบิวแป๊บนึงนะครับ มีปัญหาตรงไหน อ๋อ ตัวแปรนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงนะครับทุกคน สคริปต์นี้มันมี return time อย่างผมชักไม่แน่ใจละ อ๋อ มีแล้วนะครับ เอ้ย ยังไม่มีนะ ขอกำหนดให้มันก่อนนะตรงนี้ใส่ตัวแปรไป เปิบเดี๋ยว จริงโค้ดมันไม่ได้เยอะอะไรเลยนะทุกคน แต่นี่แหละ มันเยอะกับไอ้ return data time ด้วยแหละ อันนี้ไม่ต้องทำตามผมก็ได้นะ ไอ้สองตัวเนี้ย เพราะว่ามันไม่เกี่ยวนะครับผมนะ ที่เกี่ยวก็จะมีอยู่แค่2อันนี้นะครับ โอเค เรียบร้อย สตาร์ทเลยแล้วกัน นะลองดูว่าใช้งานได้ป่ะ โอเคครับ เซิร์ฟเวอร์ใช้งานได้นะครับ โอ้โห BearDev พิมพ์มาดูหีนะครับผมนะ แล้วก็ไอตัว Discord ภาษาไทยเนี่ย ผมได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนรักผมเลยนะครับ BearDev นะ ส่งมาให้ผมนะครับนะ ตัวนี้ใครอยากได้หรืออยากอะไรก็ลองติดต่อไปที่แฟนเพจ BearDev ไว้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ลองติดต่อไปได้นะ ใช้งานดีมากเลย ผมชอบมากเลย มันสามารถกำหนดภาษาไทยได้เลยเดี๋ยวของน้องๆอาจจะไม่มีนะไอภาษาอังกฤษเนี่ย คือต้องใช้ภาษาอังกฤษนะปกติแต่ของเพื่อนผมเนี่ย เพื่อนผมทำมาเป็นภาษาไทยให้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแบบภาษาไทยคำสั่ง ภาษาไทย Image ภาษาไทย Message เยอะแยะเลยครับ ก็คือใช้เป็นไทยได้หมดนะครับ ตัวนี้คือเพื่อนผมแก้มาแล้ว คือใครอยากได้ก็ลองทักไปที่แฟนเพจ BearDev เลยนะครับ ดีจริงๆดีจริงๆมันควรมีอ่ะ ข้อดีมันเยอะมากเรื่องของการเก็บข้อมูล เรื่องการเก็บคำสั่งอะไรพวกเนี้ย คือจำเป็นนะครับ Discord Connect เนี่ยผมมองว่ามันจำเป็นมากผมเลยมาสอนทุกคนนะ ผมว่าแม่งโคตรดีเลยนั่นไหนเรื่องที่แบบจัดการผู้เล่นได้ภายนอกเกมอีกโหแบนคำสั่งอะไรแบบนี้มันเยอะแยะเลยอ่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องข้อดีของมันนะ ทุกเซิร์ฟควรมีผมบอกเลย โอเค เรามาทำมันต่อดีกว่า ต่อไปให้เป็นส่วนของคำสั่งนะ แต่เดี๋ยวผมขอย้ายพวกนี้ออกก่อนดีกว่า มันรกนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วแยกมันให้ถูกต้องไปเลยนะครับผมนะ ผมชอบเขียนสคริปต์แบบแยกนะ ใช้งานง่ายดี วาชาก็ไว้วาชานะปรับ อันนี้ก็เป็นของส่วนฟังก์ชัน แล้วก็ไว้ฟังก์ชันนะผมนะ เขียนสคริปต์แยกก็ต้องรู้พวกนี้อยู่แล้วนะไม่ยากแบบนี้นะครับ สคริปต์แยกเขียนง่ายๆนะครับ ใครเขียนสคริปต์แยกไม่เป็นก็ถามผมได้ ผมตอบให้ได้เสมอ แล้วใครมีคำถามอะไรก็เมนไว้ด้านล่าง เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับผมนะ ไป เราไปลุยในส่วนของคำสั่งต่อเลยดีกว่า มาคำสั่งนะครับ มันต้องมีตัว ฟังก์ชันที่เรียกใช้การ ส่งข้อความ ก็คือผมจะเตรียมไว้แล้ว ก็จะเป็นตัวอันนี้ on player message create นะครับผมนะ นี่ตอนนี้ก็จะเป็นการส่งข้อความมานะครับ ส่งข้อความที่เป็นข้อความ เดี๋ยวเรามาปริ้นดูกันดีกว่า มันส่งข้อความอะไรมาบ้างนะ โอเค ผมจะให้ทุกคนได้ดูได้รู้กันเลยว่ามันส่งข้อความอะไรมาได้มั่ง มันส่งมายังไง โอเคอะ นี่มาดูกันดีกว่า มันส่งอะไรมามั่ง ส่งมายังไง แล้วเราจะได้เรียนรู้มันไปด้วยกันครับ อ๋อ message มันทำไมอ่ะ อ๋อ มันไม่ได้นะครับ มันส่งมาเป็นอีกแบบนึงมันดูไม่ได้ งั้นเรามาเขียนมันเลยดีกว่า จะได้ง่ายๆนะ โอเค อันดับแรกเราต้องทำให้ตัวเนี้ยรู้จักกับตัว Discord ก่อนนะครับ ไอตัว ส่วนตัวเนี้ยมันรู้จักกับตัว Discord นะ มา เราก็สร้างกำหนด Channel ให้มันเลยนะครับ สร้าง Channel มา มันจะได้รู้ไงว่าข้อความมันส่งมาจาก Channel ไหนนะครับ มันจะได้รู้จักกัน คือตอนเนี้ยมันรู้จัก Channel มันแล้วทุกคน มันรู้จัก Channel มันแล้ว อ่ะ พอรู้จัก Channel มัน ก็เราก็กำหนด ว่าจะให้ Channel ไหน โอเค เราจะกำหนดว่าจะให้ Channel ไหนเข้าใช้ได้บ้างนะ ผมก็จะกำหนดให้เข้าใช้ได้แค่ Channel ห้องแชทนะครับผมนะ ก็ ดึงมาเลย แล้วก็เอาตัวนี้มาด้วย ป้าบวางไปกำหนดใช้แค่ Channel ห้องแชท ต่อเลย อันนี้คำสั่งมันก็ใช้ได้แค่ห้องแชทเลยนะ ผมกำหนดตัวนี้เข้าไป โอเค แล้วต่อไปนะครับ ผมต้องแยกไอ้ message อ่ะให้มันมี command แยกมาด้วย เพราะว่าตอนเนี้ยมันส่งเป็นmessage มา ผมต้องแยกมันมาเป็น string นะ แล้วก็มันจะมี command ส่งมาด้วยนะในเนี้ยนะ ผมก็มีฟังก์ชันผมเตรียมไว้ให้แล้วก็คือฟังก์ชันตัวนี้ครับget message อะไรนะ con ผมอ่านอังกฤษไม่ออกจริงๆว่ะ ต้องลองอ่านกันเองนะครับ แล้วก็สร้างตัวแปรมันมาเก็บ command ตัวหนึ่งนะ ก็คือตัวนี้นะ นี่ตัวนี้อาจจะไม่ใช่ตัวที่ดีที่สุดนะ แต่ผมทำให้มันเข้าใจง่ายที่สุดนะครับผมนะอ่ะต่อไปเลยแล้วก็เหมือนปกติเลยครับทำให้มันอะไรนะเขาเรียกทำให้มันเห็นว่า command เนี้ยคือ command ของมัน ก็คือเรากำหนดนี่เลย เหมือนเมื่อก่อนอะ on player command อะอะไรประมาณนี้เราก็กำหนดเลยครับเนี่ยเหมือนกันเลย นะ นี่ แล้วก็กำหนดไอ้คำสั่งได้เลยนะ คำสั่งอะไรดี ทดสอบนั่นแหละถูกไหมแล้วทีนี้ผมจะทำให้มันส่งข้อความมาอย่างเดียวนะข้อความมาอย่างเดียว ก็ต้องใช้เหมือนครั้งก่อน dedicate send อันนี้นะครับผมนะแล้วก็ดึง channel ห้องมา channel ห้อง ว่าให้ส่งไปห้องไหน แล้วก็ตามด้วยข้อความที่เราต้องการให้ส่งก็คือระบบทำงานแล้ว โอเคแค่นี้นะครับผมนะแล้วก็นี่ แล้วก็จบฟังก์ชันก็อย่าลืม return กันด้วยนะครับผมนะ return แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับผมนะ อย่าลืม return กันด้วย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ command อันนี้ก็จะใช้ command มันก็จะรู้จักกันแล้วมันจะไม่เข้ามั่วแล้วโอเคลองดู reserve โอเค แล้วก็ทดสอบครับ คำสั่งเมื่อกี้คำสั่งทดสอบใช่ไหม เขียนผิดอีกกูเวน ทดสอบ นี่ระบบทำงานแล้วเห็นไหมเฟี้ยวปะเฟี้ยวนะสำหรับผมผมมองว่ามันเฟี้ยวนะ แล้วก็คำสั่งอื่นก็จะไม่เข้านะผมลองแบบ หน้าหี ลองดู เห็นไหมคำสั่งอื่นจะไม่เข้านะครับจะเข้าแค่ทดสอบนะครับถ้าเราอยากให้คำสั่งอื่นเข้าเราก็ if ต่อเลยครับ if แล้วก็เหมือนเดิมเลยครับแบบนี้เลยคำสั่งต่อไปก็ นี่ก็ไม่ได้เลยแล้วก็ตามด้วยแบบ ทดสอบ คำสั่ง2แล้วก็ตามด้วยฟังก์ชันเลยครับเราจะเขียนฟังก์ชันอะไรในเนี้ยสมมุติ ส่งข้อมูลผู้เล่นเช็คเวลาผู้เล่นเช็คว่าคน on ในเซิร์ฟกี่คนจะได้ไม่ต้องเข้าไปในเกมนะครับส่วนนี้มันสามารถทำแบบนั้นได้เลยจริงๆนะเว้ยคือแบนคนในเกมอะไรก็ทำได้ผ่าน Discord โดยเราไม่ต้องเข้าเกม give วง give war อะไรแบบเนี้ยสามารถทำได้หมดเลยนะครับอยู่ที่คุณจะเอาไปประยุกต์เลยนะส่วนโค้ด basic ผมก็จะให้คุณในตรงนี้แล้วนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ ก็ขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณ BearDev นะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะผมขอบคุณครับ